ที่จบหลักสูตรนะครับโอ้รู้สึกเป็นเกียรติมากครับนี่ก็พี่เบิ้มนะครับพี่เบิ้ม ก็ อี พี นี้ผมอาจจะไลฟ์ไว้สั้นๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะพยายามไลฟ์ให้ดูอ่าเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะต้องไป พบปะกับท่านผู้หลักผู้ใหญ่ที่เมตตา
เอาเอา
ให้การ
เอากางเกงออกนอกเสื้อป่ะครับ
บัตรประชาชนมีใครอีกไหม
ไปไปเอา face shield มา face shield
ฟ้าฝนนะครับ
face shield ในถุงนู่นนู่นนู่น
ก็คือ
แล้วประกอบเลยแล้วประกอบเลย มาเดี๋ยวสอนประกอบ หยิบออกมาเลยอ่าแว่นอันหนึ่งแล้วก็พลาสติกอันหนึ่งมาพี่สอนประกอบเอาไอ้นี่มาด้วยพลาสติกมาด้วย
ขยับขยับออกมาเออขยับมาข้างนอกลูกมันจะได้ไม่แคบเออขยับมาข้างนอกก่อน
ประกอบร่างประกอบร่าง
ประกอบร่างเอาเอาที่ออกมาประกอบ ที่ใส่หน้ากากออกมาข้างนอกเลยเพราะว่ามันแคบโอเคเราอยู่ข้างใน อะไรที่เราไม่ใช้เก็บไว้ด้านใน อ่า ครับโอเค น้องๆตอนนี้เดินทางมาถึงที่หน่วยซีลแล้วนะครับฐานทัพเรือสัตหีบ ไทย พี บี เอส นะครับช่องสี่ เค แอล ที วี
ปอกพลาสติกก่อน
อาจจะจำหน้าตาไม่ได้นะครับว่าเป็นใครเป็นใคร เอามาเลยเราเอาเก็บเอาเก็บไว้ในโอเค เราเรา นี่ฮะ The Camp อาสาร่วมกับหน่วยซิลนะครับไม่สามารถถ่ายภาพของ หน่วยซิลได้นะครับกับทีม Academy หมูป่า Academy นะครับ
ไม่แกะจะใส่ออกเหรอเอาแล้วนี่ไม่แกะ
คือ ติดตามได้นะครับ ช่องสี่ไทย พี บี เอส นะครับ ได้ไหม
สอนเพื่อนสอน เพื่อนสอนติดกัน
ติดเข็มกัด
ปาทีครับน้องอ้อมมีเรื่องปรึกษา
เขาบอกว่าเราต้องไปรอบทีมงาน
ไม่เป็นไร อะไรแล้วไป
ก็
เตรียมร่างกายไว้ครับ
พี่ ซิลให้การต้อนรับนะครับ
ว่ายน้ำเป็นนะครับ
กับ The Camp ครั้งนี้นะครับ on air วันที่สี่ กรกฎาคมนะครับ ช่วงเวลา สิบหกนาฬิกา บ่ายสี่โมง
ไอ้เกล พร้อมไหมละลายเลย พร้อมนะ เออ เอฟซีถามว่าตกลงจะชื่ออีคิวเหรอคำกองไม่ให้ใครเรียกแล้วใช่ไหม
ต้องถามโค้ช โค้ชนบนะฮะ
มันไม่เอาแล้วครับคำกองมันจะเอาชื่ออีคิวครับอ่า
นะ อีคิว
อีคิวนะครับอ่ะชิหลงสวัสดีครับก่อน
ที่ลงมาดี
อ่าชิหลงชิหลงนี่เมื่อวานนี่รองเท้าหายนะครับ
ฮะ
ก่อนขึ้นลิฟต์ถอดพี่เออ
อ๋อเข้าเข้าในลิฟต์ไม่ถอดรองเท้า
หมูป่าเดี๋ยวเรา
อ่าถอดรองเท้าเออ
เดี๋ยวเราไปเนี่ยเราไปแบบเท่ๆวิ่งไปเลยนะ
กดขึ้นไปชั้นสี่พอออกมาชั้นสี่โวยวายหาว่าพนักงานเอารองเท้ามันไปทิ้งผมเดินลงบันไดมามาหยิบขึ้นไปให้มันเองครับ
<laughs>
เราอยู่ในรถเดี๋ยวผมเอาให้เอาในรถเอาในรถ
เดี๋ยวเราจะไปถามน้องรัฐ
งั้น เราเราเรียงลำดับแบบเท่ๆเลย เอา
ไปดีครับไปครบไปครบ
The Camp แล้วครับค่ายหันษา
น้องก็กำลัง แต่งตัวนะ
เอ แอล ที วี ไทย พี บี เอส นะครับตอนนี้น้องๆก็แต่งตัวโตขึ้นมากเลยนะฮะ
ทาง ที่ ก็เตรียม นี่ครับ ประกอบมีบุญครับมีบุญแล้วพี่พี่ที่ลองบรรยายหน่อย
นี้จะเป็นเกาะพระสถานที่สำหรับฝึกซ้อมของหน่วยซิลทุกคนนะครับ
เน็บเน็บไปนั่นแกะให้หน่อยไหม ครับ
ด้านหลังนี้วันนี้จะเป็นโอกาสดีของเพื่อนๆที่จะได้เห็นและทีมงานทุกคนเนี่ยจะได้เห็นพิธีการจบการศึกษาของ
ลอกข้างหน้าเอาบ้านนั่นนะครับ
นักศึกษา
ลอกทำด้านนะครับ
หรือผู้ที่จบการศึกษาวิชาสงครามพิเศษทางเรือนะหรือหน่วยซิลของประเทศไทยเนี่ยของทัพเรือประเทศไทยเนี่ย
ครับ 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 ครับ
น้อยคนนักที่จะได้เข้าไปบนเกาะนี้ถ้าไม่ได้ทำงานเป็นหน่วยซิลหรือฝึกเป็นหน่วยซิลหรือมีหน้าที่เกี่ยวกับซิลเขาจะไม่ขึ้นเกาะนี้เลยนะครับ
จะได้มาเห็นใช่ครับ ครับ
วันนี้ก็ยินดีฮะที่ทุกท่านที่มีโอกาส นอกจากได้ขึ้นแล้วเห็นพิธีการจบการศึกษาด้วยตาตนเองอีกซึ่ง
โอ้ โอ้โห
ตรงนี้ยากมากที่คนทั่วไปจะได้เข้า
ใช่ครับ
นะครับ เป็นโอกาสดีให้ที่น้องๆทีมหมูป่าเราได้มาเนี่ย
นะครับทีม
ถือว่าเปิดหูเปิดตาดีมาก
ทีมเอกพลอะคาเดมี่
เอาใครไอ้กระพลคาเดมี่ใช่ไหมอ่า
ครับครับครับ อ่านี่ผมดูข้างหลังนี่ผมเหมือนจำท่านได้แต่ผมไม่กล้าเดินไปทักนะครับ
ได้เลยครับเดี๋ยวเขาจำเราไม่ได้
เออเดี๋ยวนะแอบ
เดินเลยจำเราไม่ได้หรอครับ
อ่ะเปลี่ยนเปลี่ยน
พร้อมไหมเดี๋ยวเราไปแบบ
ผมเดินไปทักครับ
แบบเข้มแข็งเสื้อครบนะ
อ่า
เอา
เด็กๆพอแล้วเดินไปเลยไป
เอาเกงออกนอกเสื้อโอเคพร้อมไหม
พอไหมเด็ก
การเมื่อสองปีก่อนนะครับ
แถว
น้องๆเอกพลคา
แบบ
ท่านมา
เดมี่
โอเค เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงตามแบบ ส่วนสูงแบบ รอๆ
อ้าวอีกน้อยทีเรือออกวิ่ง
อีกอีกสองนาทีนะอีกสองนาที
ไป
แถวแถวไปเลยแถวเลยแถวเลย ไปแล้วนะฮะตอนนี้วิ่งตามกันไป
แต่กล้องไม่ทันได้นั่นเลย
กล้องกล้องเซ็ตยัง เดี๋ยวเราต้องเอาขากล้องไปแบบพี่ที ฮะ ไม่ข้อแถวแถวเดี๋ยวผม
ไปนั่นนั่น
โอกาสนั้น
โอ้ขึ้นผมก็ไม่ขึ้นนะขึ้นได้ผมก็ยังไม่ขึ้น
น้องไปแล้วนะครับนี่ผู้ปกครองเข้ามาส่งนะครับ
ไปแล้วครับ
ไปแล้วฮะ
ผมชีวิต ของเอกพลอะคาเดมี่นะครับ
ครับ เดี๋ยว
อยู่กับผมไปก่อนนะครับช่วงนี้ก็อยู่กับโค้ชนบไปก่อน โค้ชนบไหนอ่ะเอาโค้ชนบ
คนรบไหน คนรบ
ไงไม่ใช่คน
อ่า
อดีตหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมหมูป่าอะคาเดมี่ครับ
ครับ
ตอนนี้เราเปลี่ยนชื่อทีมมาเป็นเอกพล นี่มันเรือเรือชื่อเรืออะไรบ้างวะถ้ามี นี่หน่วยสงครามเรือ
คือ
ห้านะครับ
ครับ
ผมเคยได้ยิน อ่าหน่วยนี้ นะครับ จำได้ เมื่อกี้ผมรู้สึกว่าผมเห็นเหมือนกับท่านนาวาเอกอนันต์แล้วก็ท่าน อาภากรนะครับแต่ผมไม่แน่ใจนะเพราะว่า ใส่แมสด้วยอะไรด้วยแต่มั่นใจว่ามาตอนนี้พี่ๆซิลก็จะน่าจะเหมือนในทีวีอะพี่ ใครที่เคยดูในทีวีผมเคยดูนะครับที่
ครับ
อ่าพี่ๆซิลที่จะได้รับเครื่องหมายเนี่ย จะต้องไปขึ้นฝั่งแล้วมีเอฟเฟกต์นะครับเดี๋ยวก็ตุ้มตุ้มตามตามแต่วันนี้ไม่รู้จะมีไหมนะครับ แล้วก็
มี
อ่าทุกๆเทปนะครับผมจะเห็นว่า มีเซอร์ไพรส์ด้วยในในหน่วยถ้าอ่าใครที่จะแต่งงานเอ่ยอะไรเอ่ยอย่างนี้นะเขาก็จะให้แฟนมารอเซอร์ไพรส์บนฝั่ง แต่ <laughs> ถ้ามันมีผมอย่ามาอย่ามาดราม่าใส่ผมนะครับ
คนลบไป
ผมพูดตามในทีวีไง
อ๋อ
คือถ้ามันมีเนี่ยมันก็นะเราก็น่าจะได้ยิ้มแบบ ใจนะครับ เพราะว่าการแต่งงานนี่คือการสร้างโลกนะพี่นะ สร้างโลกสร้างหนี้สร้างภาระสร้างทุกอย่างอ่ะแต่งงาน
เนาะ
สร้างรักโอ้ใช่แล้วพี่มีแน่นอนครับถ้ามีเรือยางออกมาอย่างนี้มีแน่นอนครับ
สิบมีมีมี มีมีมีแล้วนะครับมาแล้วครับ
เหมือนในทีวีนะครับ นะครับที่พี่ซิลที่อาจจะไปรับเครื่องหมายก็ นะครับธงประจำหน่วยนะครับ อ่า
เราไปดูน้องๆไปดูได้เราไปแอบ
ไปไปดูได้ไหมล่ะ ไปดิพี่เดี๋ยวเขา
อืม
พี่ละพี่เขาไม่ว่าแล้วเนาะไม่น่าว่า เราเหมือนผู้ปกครองน้องๆเนาะ
ถ้า ไม่ว่าหรอกเพราะเราเป็น
มีครับมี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 อ่าเสนารักษ์ด้วยนะครับไม่ต้องห่วงครับ
ครับ ไปดู
ไม่ต้องห่วงน้องๆก็ไม่ต้องห่วงครับมีมีพี่ที่อ่านี่คุณหมอนะครับ
ครับ
เขาเขาเรียกเสนารักษ์นะครับก็ นะครับของเรานะครับ
นี่
ด้วยพี่ดูดิ
ฮะ
อันนี้ครั้งที่หนึ่งนะเด็กแคมป์ครั้งที่หนึ่งใช่ไหม
เด็ก Camp ครั้งแรกเลยอีพีแรกเลย
เออครั้งแรกนะครับนี่
อีพีแรกเลยที่เราถ่ายทำ
นี่ครับ นี่ตัวแทนจากเยาวชนทั่วประเทศนะนะครับเนี่ยมีเท่านี้นะครับคุณหกคนนี่โชคดีมากนะครับ
ครับ คุยได้เหรอ ไม่ได้ยิน ไม่ได้ยินเอาใหม่เอาใหม่
แข็งเลยสวัสดีครับ
โอเคเลย
โอ้ย
ไม่ไม่มีแรงเลยกล้วยสวัสดีครับ
นอนไม่ค่อย
นอน
ไหนหมูป่าตรงนี้เหรอลูก
ใช่หกคนครับ
ฮะ
หกคน
หก
นับจากหลังมาดีกว่าง่ายดี
นับนับจากหลังดีกว่านะกล้วย
เตะบอลเก่งอันนี้ยัง
หมูป่าหมูหมูหมูโตแล้วตอนนี้ หมูโตแล้ว
ปีแล้วนะ ใช่ไหม
ใช่
ยกมือสูงสูงนี่ลูกยกมือสูงสูง
เราเราไม่เราไม่ค่อยถนัดทะเล
คือได้ยินว่าวันนี้จะมี ซุปเปอร์สตาร์ตลก
ครับ
คับฟ้าเมืองไทยพี่นะ
ครับ
เขาบอกว่าเออนักนักคือผมติดตามไงเขาบอกว่านักกล้วยนักกล้วยเอ่ออะไรเงี้ยผมติดตามตั้งแต่พี่เขาเล่นตลกกับพี่โน้ตเชิญยิ้มนะครับแล้วก็แยกไปตั้งวงเองวันนี้พี่เขาไม่มาเหรอพี่
อ่า
พี่เขามาไหมวันนี้
นี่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 อยู่นี่
จากข้างหลังมาหกคนเนี่ยเป็นทีมหมูป่านะ
เก็บตรงนี้ยังไม่ได้
แล้วต่อไปเนี่ยก็เป็นทีมหมูบ้าน
ไม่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 
เออ
เป็นเด็กที่ไม่ใช่อยู่ในหมูป่า
อ๋อที่เราคัดมานะฮะ
คัดมาคือเราคัดที่อื่นคัดออกเราคัดเข้าอยู่ครับเรา
ครับโอ้ยไม่ใช่ คัดเอาคนที่มีความตั้งใจ อยากจะมาร่วมงานกัน
โอกาสดีมากๆเลยนะครับที่ได้
ก็เอาแถวเด็กบางบางคนเราเก็บหอยเก็บปูอยู่แถวนี้ ก็เราก็หยิบมา
ไม่ใช่ โอ้โหไม่รู้อะไรเขาไปที่มอเกษตรที่ตอนนี้
มอเกษตร
ไปวิ่งกันนะโอ้โห หกร้อยเมตร
ไปด้วยเต้ไปด้วย
ไป ผมไปดูผมไม่วิ่งหรอกเหนื่อย แค่ดูก็เหนื่อยแล้ว
ต้องเอาเด็กที่มีร่างกายที่พร้อมและแข็งแรง และก็มีทักษะในการเอาตัวรอดด้วยใช่ไหม
นะแต่เราก็เน้นย้ำเสมอว่ารายการ The Camp ของเราเนี่ยเป็นรายการใหม่ทาง เอ แอล ที วี ซึ่งก็จะมีอีกหลาย ๆ ค่ายที่กำลังมาตอนนี้เนี่ยตอนนี้คือ อะไรนะเดี๋ยวแล้วลูกเสือแกลอยซีล เดี๋ยวจะตามด้วย
อ่าเราเราจะบังรถเข้ามา ครับ
ตอนนี้เตรียมตัวนะครับ เพื่อจะลงเรือ น้องๆว่ายน้ำด้วย จำหน้าข้าราชการ ว่ายน้ำไหม ไหน ได้ไหม ออกพระใช่ไหม
เห็นตรงนี้ไหมเดี๋ยวผมว่ายโชว์เลย
แน่แน่ไว้โชว์เลยเอาใครจะฝากอะไรอีกบ้างเรา เอาเก็บปัด เอาสร้อย
ทิ้งหมูป่าหน่อยทิ้งหมูป่าหน่อย
ถ่ายรูปเป็นรูป
อ่าอ่าเรา เป็น เอกพลเอกพลอะคาเดมี่ครับ ตอนนี้ เอกพลตรงนี้ ได้กระดงนะเอาเอาไส้เอาไส้มาดีกว่าเลยเอาไส้มาพี่เลย ป้นป้น
ที่มาได้นี่เพราะหน้าตาล้วนๆนะครับไม่เกี่ยวกับ
ฮะ ที่มาได้เพราะหน้าตาเรา
เราไปเอากล้องก่อนแป๊บนึงไปที่รถไปที่รถ
ได้ได้ครับเปิดเปิดอยู่พี่เดี๋ยวเดี๋ยว
ก็ดันพวกมึงเต็มที่อ่ะอ่ะอยู่กับพี่เบิ้มด้วยมา
ใช่ใช่
นี่
เอา รัดรัด
ลุงถ่ายรูป
รัดเอา
ขอถ่ายรูปด้วยหน่อย
เอาสร้อยเราบ้างลูกเอาสร้อยมาดีกว่า เออไปไปเก็บไว้ที่รถเรา
ผมก็อยากขอถ่ายกันนะ
อันอันนี้พี่พี่กล้วยหรือ
ลุง
เอาลง
อ้าวมา
เออครับ
อ่าข้างหลังนี่เป็น
แม่อาฝากตังค์มา ทั้งหมดแสนเท่าไหร่
อันนี้ก็หนึ่งร้อยสามสิบครับ
อ่าครับครับผม ครับ ขอบคุณครับผมเดี๋ยวติดตามนะครับ อี พี แรกครับ ติดตามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ